ไม่ค่อยได้ตื่นเต้นกับไม้กันสั่นแบบนี้มานานมากแล้วฮะ มันเกินกว่าความน่าสนใจครับตัวนี้ ฟีเจอร์นี้แหละเป็น killer feature เลย มันทำ iPhone เป็นกล้อง สามหกศูนย์บ้าไปแล้ว จำเป็นไหมกล้องสมัยนี้ ส่วนใหญ่มือถือจะมีกันสั่นกันหมดและไอ้พวกไม้กันสั่นมือถืออะมันจะเป็นอยู่ไหมวะ เดี๋ยวมาดูกัน ถ้ามีฟีเจอร์นี้จะน่าเล่นไหม โอ้ ตัวนี้ครับ Insta สามหกศูนย์ Flow ทู Pro มันคือ Ultimate เอ ไอ Tracking Stabilizer นะฮะ ก็คือสุดยอดของไม้กันสั่นที่มี เอ ไอ หรือเรียกง่ายมันเป็นเหมือนแบบ เอ ไอ Filmmaker มันเป็นเครื่องสร้างภาพยนตร์ด้วย เอ ไอ ในสไตล์คุณเอง เปิดให้ดูดีกว่า ว้าวแตกต่างจากปีที่แล้วโดยสิ้นเชิงก่อนอื่นคำเตือนเยอะมาก เขาบอกอะไรวะเนี่ย เก็บ gimbal ใส่ถุงบ่อยๆ ถ้าไม่อยากให้มันเปลี่ยนสี ตรงนี้ก็มี เอ็น เอฟ ซี นะครับ และข้างในก็เป็นถุงผ้า ถ้าไม่อยากให้เปลี่ยนสีใส่ถุงผ้าไว้ ไม่ต้องห่วงซื้อไปแล้วจะไม่เข้าใจเล่นไม่เป็นนี่ instruction เขาเคลียร์มาก แบ่งเป็น section ผมเป็น graphic designer เขานั่งชอบง่ายดี แล้วมีกล่องอะไรวะเนี่ย กล่องข้างในเป็นรู้ไหม ข้างในก็เป็นกล่องไง แล้วเปิดมาเป็นกล่องอีกทีหนึ่งไม่ใช่ ถ้าใครอยากจะซื้อกล่องแบบจริงจังนี่ฮะ เรียบร้อย สวยทีเดียว มีที่จับ มีที่สะพายตรงนี้ ข้างหลังเนี่ยก็เป็นแควกๆที่มีการลื่นด้วยตรงนี้ และนี่เป็นอะไรในกล่องมีกล่องหรือเปล่า อ๋อขอให้ใส่เป้ เอาเป้มา ฟึบโอ้โห เป้มาแล้วนะฮะ นี่ด้านนี้ใส่กล้อง ด้านนี้ก็คือเหน็บง่ายๆเลย นี่มีความเหน็บเป้เห็นไหมข้อเสียนะครับ ถ้าใหญ่มากเนี่ยมันจะรัดไม่ได้ ต้องเป็นเป้ standard และสิ่งที่ผมชอบไม่แพ้จากตัว Flow สอง Pro ตัวนี้เลย คืออะไรรู้ไหม Accessory Accessory <laughs> Accessory ครับ นี่ อันนี้ชอบสาย ยู เอส บี ซี ที่มันหักข้อไว้แล้ว มันจะไม่กินที่ และนี่สปอตไลท์มีไฟ โอ้ นี่ของเล่นของเล่นติดไฟให้ดู ไฟที่ติดได้สองทางเลยครับดูให้ดูนี่ หมุนไฟก็คือเปลี่ยนไฟ ชอบมากนะ ลงล็อกนี้เลย และนี่แหละครับที่ผมชอบที่สุดของ Accessory Magnetic Phone Mount ปกติแล้ว ไอ้ตัวเนี้ยที่เขาให้มาใหม่เนี่ย จุดแดงๆอย่างนี้นะ แล้วก็ล็อกเป็น clamp เป็นตัวหนีบโทรศัพท์แบบยืดออก โทรศัพท์คนที่ไม่มี MagSafe ต้องใช้ตัวนี้ แต่พอ MagSafe เนี่ย นี่ให้ดูพรีเมียมมากอะดูสิครับ ที่สำคัญแข็งเหี้ยตบปากนะฮะ แข็งเชี่ยๆตบปาก อย่าพูดคำหยาบเป็นแม่เหล็ก MagSafe ที่ดูดแน่นมากตั้งได้ด้วย ยืดหดได้นะฮะ นี่ดูสิ คือต้องบอกก่อน ถ้าตัวนี้ยืดไม่ได้นะ ผมจะไม่แนะนำเลย ฟีเจอร์การสั่นมันมีในโทรศัพท์มือถือเยอะใช่ไหมครับ ตัวนี้แน่นอนการสั่นดีกว่าแน่นอน การสั่นมันคือ three axis stabilization ก็คือ สาม แกน แต่ถ้ามันยืดไม่ได้เนี่ย เพื่อแม้ว่าโทรศัพท์คุณจะกันสั่นดีพระเจ้าอะไรก็ตาม แต่เวลาคุณถ่ายตัวเอง มือคุณก็ได้เท่านี้ไง ไม้เซลฟี่ก็ยังจำเป็นอยู่ ถ้าเกิดเป็นการถ่ายตัวเองหรือถ่ายมุมสูงหรือมุมต่ำเนี่ย การให้มันยืดได้เนี่ยมันคือ it's a must เลยสำหรับตัวนี้ ผมบอกเลยมันเป็นตัวที่ดีที่สุดตรงนี้เลย built-in tripod ที่ดีที่สุด นี่ดูดิ ยาวอย่างนี้แล้วหักขึ้นได้อย่างนี้ บ้า this is the best built-in tripod period for now นะ แข็งแรงมากอะตรงปลายเป็นยางด้วยเนี่ยผมวางบนโต๊ะนะ เนี่ย ตีไม่ร่วง แข็งแรงมาก ลมเป่าไม่ต้องพูดถึง ไปตั้งลมแรงๆ ไม่ใช่พายุนะ เอาอยู่หมดครับ เอ็น เอฟ ซี ดูนะ ผมจะให้ดู วิธีรู้จัก iPhone นะ เอามาใกล้ๆนะเป็น เอ็น เอฟ ซี นะ แตะคล้ายๆ นี่เลย แล้วคุณมาแตะแค่นี้นะ ทดสอบความเร็ว โทรศัพท์มาจิ้ม มือเดียวเปิดขึ้นมาปุ๊บ ถ่ายได้เลย แต่ปุ๊บ มันรู้จักพี่ชื่ออะไรอ่ะ อ๋อ ผมชื่อ Pro สองครับ แล้ว iPhone ก็บอกว่าผมชื่อ สิบหก Pro Max เรามาช่วยทำงานกันดีกว่า การควบคุมนะดูปุ่ม ตึ๊ดตึ๊ด แนวนอน เปลี่ยนโหมดสามที่ หนึ่ง สอง สาม วิดีโอเป็น photo และที่ผมเห็นอยู่เป็นกระจกด้วยนะดูนี่เราอยากจะใช้กล้องหน้าที่ดีกว่าถ่ายตัวเอง มีกระจกให้อันนี้คือคิดลึกมากชอบอ่ะ แล้วก็มี record button ด้วยนะฮะ เหมือนเดิมครับ กด double tap นะ ก็ recenter gimbal ตึ๊ดๆ เห็นไหมตรง นี่ตรงนี้คือซูม กดค้างก็จะซูมซึมๆ แต่ถ้ากดแรงๆนะปุ๊บ มันจะซูมเป็น step เห็นไหมฮะ ที่ผมว้าวที่สุดก่อนได้ตัวนี้มาคือมัน track ได้ในแอป iPhone Camera App เนี่ย จิ้มปุ๊บมัน track ได้เลย ผมจะกดปุ่มนี้ทีเดียวนะ ถ้ามันมีไฟเขียวคือมัน track ดูนะฮะ track แล้วครับ นี่ไม่ขยับนะดู ดูกล้องหมุนตาม มันหลุดมันงง แต่พอกลับมาปุ๊บ เอาดิพี่จำผมได้ไหมอ่า มันจำปุ๊บมันกลับมาใหม่ นี่นะครับ ใช้ไม้เซลฟี่ยืดสุดได้ประมาณนี้นะ กด track ปุ๊บมันจะตามไหม ตามมาไปฝั่งนี้ ตามมาเว้ยโอเค ปกติคุณเข้าใจป่าวว่าใช้พวกไม้พวกนี้มันต้องมีแอปของมันเอง แต่พอแอปของมันเองเชือกมันต่อบลูทูธเสร็จปุ๊บ มันก็ใช้แอปจัดการ แต่ตอนนี้มันให้เราทำแบบใน iPhone ได้เลยไง ว้าวมันไม่เหมาะสำหรับติดตามวัตถุที่เร็วๆนะ ถ้าคุณต้องการเคลื่อนไหวเร็วๆเนี่ยหรือติดตามขั้นสูงส่งเนี่ยก็ต้องใช้แอป Insta สามหกศูนย์ที่เขาให้มา ไม่ใช่ทุกฟีเจอร์ของ Flow สอง จะใช้ในแอปของกล้อง iPhone ได้นะ เพราะกล้อง iPhone คือจะ track ง่ายๆได้ เพื่อเราไม่เสียเวลา แต่ถ้าอยากใช้อะไรที่แบบว่าการซูมแบบโปรติดตามแบบกลุ่มหรือแบบ Deep Track อะไรพวกนี้ต้องไปใช้ในแอป Insta สามหกศูนย์ ครับ แล้วคุณจะฟินมาก นี่แหละครับ เอ ไอ Deep Track สี่จุดศูนย์ เหมาะสำหรับคนที่รักสัตว์ ตามสัตว์ตามแมวคุณได้ ถ้าคุณชอบถ่ายสัตว์เยอะๆเนี่ย แล้วมันจำหน้าเราได้ไง เหมือนกล้อง Canon ตัวละแสนเลยนะ ที่มันจำหน้าได้เดินเข้ามาปุ๊บปั๊บเอาเอาคุณเข้ามาแล้วดิ เน้นโฟกัสที่หน้าคนที่คุณสั่งไว้อะ person re-identification นะฮะ ที่เขาเรียกกัน ที่ก็บอกว่าถ้าเกิดคุณจะ live stream FaceTime video call meeting ต่างๆ กว่า สองร้อย แอปบน iOS ก็คือสามารถที่ใช้ตัวนี้ทำคอนเทนต์ต่างๆได้เลย ในแอปเขาเองอะมันมีฟีเจอร์เยอะมากให้ดูเลือกหน้าตัวเอง เห็นไหมฮะ ตอนนี้ผมอยู่ตรงกลางภาพ ถ้าเกิดผมอยากทำ composition ให้แบบว่าเลี้ยงเฟรมหน่อยอยู่ตรงนี้ เวลาทำอะไรก็ตามเนี่ย เห็นไหมมันจะเลี้ยงผมอยู่มุมนี้ตลอดเลย ไม่ว่าจะกล้องปรับตรงไหนเห็นไหมฮะ มันมีโหมดนี้เวลาคุณไปไหนกับแฟนนะมันจะมีไอคอนเล็กๆขึ้นมา สี่เหลี่ยมเล็กๆสองอันนี้ กดปุ๊บนี่มันใช้สแกน คิว อาร์ code พอสแกน คิว อาร์ code อะคุณจะใช้โทรศัพท์ของแฟนหรือของเพื่อนเนี่ยควบคุมกล้องตัวนี้ได้ นี่มีโหมด teleprompter ด้วย ก็สามารถแบบอัดวิดีโอไปแล้วก็เตรียมคำพูดไว้ได้เหมือนนักข่าวอย่างเงี้ย แต่ปุ่มเนี้ยปุ่มที่อย่ามองข้ามนะปุ่มนี้ปุ่ม C ผมกดปุ่ม C ปุ่มเดียวเลยนะฮะดูนะปุ๊บมันถ่ายวิดีโอครับแล้วมัน record รอบๆ สามร้อยหกสิบ องศาเลย หมุนรอบๆ ได้เท่าไหร่ก็ได้เลยนะ มันไม่แบบอุ้ยหมุนแล้วติดเลนส์กล้องก็ขึ้นอยู่แต่คุณเลยจะอยู่มุมไหน คือบางทีเราขี้เกียจ pan เองอะไรแบบนี้ใช่ไหมผมใช้วิธีผมถ่ายอะไรอยู่เงี้ยถ่ายอะไรอยู่ปุ๊บมาถึงจุดนี้ปุ๊บเออเฮ้ยจะ pan สวยแล้วว่ะกดปุ่มเดียวปุ๊บมัน pan ได้เลยเราก็ถือกล้องเฉยๆ pan ปุ๊บไปครึ่งวงกลมแล้วกด stop ก็จบอย่างนั้นก็ได้ นั่นคือกดแค่ทีเดียวนะ มัน auto ให้แต่แค่กด C หนึ่งทีใช่ป่ะแล้วถ้าผมกด สอง ทีล่ะ Pano Photo มันมี สอง แบบนี่โหมด เอช ดี โหมด เอช ดี ที่เป็นคล้ายๆถ่ายกล้อง สามหกศูนย์น่ะสมัยก่อนนะมันมีแต่โหมด Ultra เอช ดี ไอตัวเก่ามันต้องเอาจอเนี่ยหันเข้าหาไอตัวหนีบนี่ตัวที่แล้วนะปุ๊บฮะมันก็ต้องแบบไงฮะถ่ายรูปมันต้องมากลับไงเห็นไหมเอาจอเข้ามาข้างในปกติมันต้องอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยโหมด เอช ดี เนี่ยมันคือสามารถถ่าย สามหกศูนย์ เลย โดยที่ไม่ต้องมานั่งกลับ โอ้โห คือเสร็จละอ้าว เฮ้ย ยังไม่จบ มีข้างบนต่ออีก นี่ฮะ มันก็ stitch panorama ให้ดูนะ พาโนรามาที่เรามีมันคือแบบ pan นะ นี่คือแบบไม่เก็บแบบบนล่างทั้งหมดแล้วออกมาเป็นภาพที่แบบเป็นอย่างนี้เลยครับ เหมือนกล้อง สามหกศูนย์ เลยอ่ะ มันคือ Insta สามหกศูนย์ นี่ไง มันทำ iPhone เป็นกล้อง สามหกศูนย์นะบ้าไปแล้ว ซูมเข้าซูมออกเนี่ยดูดิฮะ เจ๋งอ่ะ เอาไม้นี้ไปด้วยเหมือนได้กล้อง สามหกศูนย์ ตัวหนึ่งสำหรับถ่ายภาพนิ่งนะฮะ อันนี้ผมชอบมาก แต่ถ้าเรากดค้างแล้วปล่อยมันเป็น barrel roll ครับอ่ะสมมติผมกดค้างให้ดูนะนี่ค้างแล้วปล่อย แล้วคุณก็ได้ช็อตที่แบบ อันเนี้ยผมว่าผมชอบมากได้อารมณ์ได้ใช้ตลอด ไม้กันสั่นแพงๆแบบระดับโปรไม่มีปัญหานี้นะครับ ตัวที่เป็นปัญหาคือเวลาที่ผมจะทิวเห็นไหมองศามันจะทำไม่ได้ ถ้าอยากจะให้มันลงมาก็ต้องทำอย่างนี้ต้องมีความเป็นนิดนึงลงอย่างนี้โชว์แต่ตัวนี้ผมงงเลยที่มันทำได้นะ เห็นข้างล่างแบบวู้อะไรวะนี่ทำอย่างนี้ยืดไม้เซลฟี่มาก่อนหักคอลงให้สุดแบบนี้หักมาโพะมันจะเข้าสู่โหมดที่เขาเรียกว่า free tilt mode ผมเอามือลงเฉยๆนะดูดิเห็นไหมแนวตั้งก็ได้ครับ อยากจะคืนก็คือต้องกลับหักข้างบนฮะนิดนึงโชกกลับไปแล้วก็ดันขึ้นแค่นั้นเป็นโหมดธรรมดาละโหมด wide screen เนี่ยมันจะย้อมสีให้นะผมถ่ายเยอะมากเลยเนี่ยผมไปถ่ายมหาศาลมานะ ไปกินเนื้อมาถ่ายในรถนะ พวก time lapse ก็เลือกจุดได้นะ คุณอยากให้ time lapse เนี่ยกล้อง หนึ่ง เอ็กซ์ ตรงนี้มุมนี้แล้วพอถึงตรงนี้เฉียงมาเป็น ultra wide แล้วพออีกมุมหนึ่งเป็นซูมเข้าไป คุณสามารถเซตได้หมด นี่นะฮะก็เอาไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยนะมาเดินแถวอากิฮาบาร่านะ ก็เบาสบายครับแนวนอนก็ถ่ายง่ายนะครับแนวตั้งก็ถ่ายสบายมาก คนทำ vlog เวลาไปเที่ยวเนี่ยตัวเนี้ยโอเคเอาตัวนี้มาเที่ยวก็ถือว่าทำได้หลายอย่างนะครับไม่ใช่แค่กันสั่นกลับไปที่เมืองไทยดีกว่าปะ ถึงบอกไงไอ้พวกนี้ที่มันทำมาเพื่อให้เราสามารถ create shot cinematic เหมือนฮอลลีวูดเลย คุณอยากได้ช็อตไหนบอกไปเลย คืออยากทำเป็นคลิป ห้า นาที สุดท้ายไม่ได้ฮะ เพราะมันมีฟีเจอร์เยอะมาก อันเนี้ยแค่ประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะ นี่คือเป็นสิ่งที่ผมชอบ ก็คือว่ามันสามารถใช้แอปกล้อง iPhone tracking ได้เลยอะกอดตัวเองเลย Butterfly Hug เลยชอบชอบ แล้วก็ใช้ Apple Dock Kit ได้เลย support กว่า สองร้อย แอปใน iOS การติดตามแบบซูมแบบมี Active Zoom ได้ด้วย ชอบที่มันมี grid แบบจัดเฟรมภาพได้แบบโปรเลยนะ แล้วก็ติดตามบุคคลเป็นกลุ่มใหญ่ๆได้หลายคนนะฮะรวมเลย pan แบบ สามร้อยหกสิบ แบบไม่มีที่สิ้นสุดหมุนได้เรื่อยๆ คุมจากระยะไกลได้ ถ่ายพาโนรามาได้นี่รู้อยู่แล้ว แต่หนึ่งที่แบบชอบคือกระจกเซลฟี่ แล้วก็มี เอ็น เอฟ ซี แตะทีเดียวเชื่อมได้เลย Deep Track สี่จุดศูนย์ คือ track เก่งขึ้นมาก หน้าหลุดมันจะกลับมาได้ มันทำได้อีกหลายอย่าง มีอะไรหลายอย่างที่ว้าว แต่ละคนใช้ไม่เหมือนกัน นี่คือสิ่งที่ผมชอบที่บอกไปทั้งหมดเมื่อกี้น่าซื้อไหมดีไซน์ผมให้ แปดเต็มสิบ ไม่แย่นะ ใช้ได้ ฟีเจอร์ที่เชื่อม iPhone ได้อันนี้ให้ เก้า แม้มันจะทำได้ไม่เก่งเท่าแอปของมันเองอะแต่ เก้า ในความว้าวที่แตะ เอ็น เอฟ ซี แล้วรู้เรื่องแล้วมันก็ไม่ต้องมาแตะอีกนะครับ ชอบ accessory ให้ เก้า เหมือนกัน ฟีเจอร์ที่ได้ใหม่มาเนี่ยผมว่ามันใช้ได้เลยนะหลายตัว ก็ให้มัน แปดจุดแปด แล้วกัน ขาตั้งอันเนี้ยผมให้ เก้าจุดห้า เลย คุณต้องเข้าใจก่อนใหญ่และแข็งแรงแบบนี้ ใหญ่และแข็งแรงแบบนี้ <laughs> ไม่อยากเชื่อเลยว่าไอ้ไม้เล็กๆ พวกเนี้ยมันจะมีที่ตั้งได้ใหญ่และแข็งแรงขนาดนี้ ฟีเจอร์ใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่การที่มันถ่ายภาพ สามหกศูนย์ ได้เนี่ย หรือคุณจะถ่ายแบบ ultra wide pano แบบอื่นก็ได้นะ บางครั้งผมไม่เอากล้อง สามหกศูนย์ ไป มันก็เหมือนไอ้ตัวนี้ไป ได้กล้อง สามหกศูนย์ ได้เอา power bank ได้ไม้เซลฟี่ ได้อะไรเยอะแยะมากมายเลยปัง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 คุ้มทีเดียวครับ มีหลายคนเขาบอกไม่รู้จะเอาไปใช้ทำอะไร ผมบอกนะว่าคุณไม่ได้สร้างคอนเทนต์ไง คุณถ่ายให้แฟนถ่ายรูปให้มันก็ง่ายไง แต่ถ้าคุณอยากจะสร้างคอนเทนต์ตัวเองเนี่ย มันเปลี่ยนโทรศัพท์ของคุณให้เป็นไม้เซลฟี่ เอ ไอ ที่ขับเคลื่อนด้วยฟีเจอร์ที่แบบเยอะมาก ไปเที่ยวเที่ยวคนเดียวเนี้ยเราเดินไปไหนเราก็ตั้งนะเราก็ track ตามไปเลย เราทำคอนเทนต์ทำอาหาร คอนเทนต์อะไรที่บ้านอย่างเงี้ยโอเคมาก หมายถึงคอนเทนต์ที่ใช้มือถือทำนะ เพราะนี่ติดกับมือถือได้เดียวนะ แต่ในระหว่างกับการในกองหนังฮอลลีวูดตากล้องที่เก่งที่สุดในโลก นั่งจับกล้อง Alexa ตัวแพงที่สุดขยับกล้องอยู่ ให้มันสั่น เพราะถ้าสั่นแบบหนังเนี่ยมันมีความสมจริงสมจังไง แต่กว่าที่จะไปเลเวลนั้น คุณต้องทำให้มันนิ่งได้ก่อนเว้ย นี่ จอบอ รู้ใจกันแบบเนี้ยน้องโฟลสองเป็นของพี่มา เป็นแล้วนี่หว่า <laughs> ดึกๆก็ไบโพล่าแดกนะครับ
สับไข่ให้ด้วยนะคะ